ผมเอกชัยหัวใจเพชรนะครับ เป็น Business Partner ของทางบริษัท Unilever นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจอีก 2 บริษัทนะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับในบริษัทบางบริษัทด้วยนะครับ แล้วผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มองหาธุรกิจในการที่จะ transform ชีวิตตัวเองนะครับ และพอผมเข้าสู่ธุรกิจเกี่ยวกับดิจิทัล สิ่งที่เกิดขึ้นคือ 2 ปีในการ transform ธุรกิจทำให้ธุรกิจผมเนี่ยจากแบบเดิมเติบโตขึ้นเกิน 100% ตลอด 2 ปีซ้อนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวให้กับเพื่อนๆฟังในการทำ business model ในยุคปี 2021 นี้ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ บริษัท Unilever เนี่ยเป็นผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคยักษ์ใหญ่ระดับโลกอยู่แล้วนะครับ วันนี้เขาเปิดแพลตฟอร์มชื่อว่า Unilever Life นะครับ โดยแพลตฟอร์มนี้นะครับเขาได้ผลิตสินค้าออกมานะครับเพิ่มลายการผลิตขึ้นมา สร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมา แล้วมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตของคนในยุคนี้นะครับ ก็คือยุคของ Transform Wellness ครับ สุขภาพที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ วันนี้นะครับ R&D ของ Unilever เนี่ยมีงบวิจัยพัฒนาต่อปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า 60,000 ล้านบาทต่อปีนะครับ มีศูนย์วิจัยอยู่ 6 แห่งนะครับ ทั่วโลกกว่า 129 แห่งนะครับ จนจดสิทธิบัตรได้มากกว่า 250 ถึง 350 สิทธิบัตรนะครับ แล้ววันนี้นะครับสินค้าต่างๆนะครับก็ได้ผ่านการโปรโมทผ่านการทำการตลาด ฉะนั้นความเป็นมืออาชีพในการทำการตลาดในการ launch สินค้าทุกตัว อันนี้ไว้วางใจได้เลยนะครับกับ Unilever นะครับแต่สิ่งที่มันว้าวมากๆที่ผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆในวันนี้ คือ Business Model นี้นะครับ Unilever ได้สร้างแพลตฟอร์ม ในรูปแบบของ Digital Marketing นะครับในการทำการตลาดออนไลน์ให้กับทุกๆท่านมาร่วมเป็น partner นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการผลิตสินค้า การ service การบริการหลังการขายนะครับส่วนของ software house เว็บไซต์ mobile web นะครับและที่สำคัญยังมีการเชื่อม contact กับ social commerce ระดับโลกด้วยนะครับและฝั่งของโลจิสติกนะครับ Unilever ยังมีพันธมิตรกับโลจิสติกระดับโลกนะครับจะบอกว่า Unilever ขายอยู่ 190 ประเทศทั่วโลกครับพื้นฐานหลักๆ เหล่านี้ Unilever แข็งแรงมากๆในระดับโลก และเรื่องที่ตอนนี้เป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากบนโลกใบนี้คือเรื่องของระบบ Payment ระบบการชำระเงินในส่วนของธนาคาร Unilever ยังมีพันธมิตรเป็นระบบ Payment ระดับโลกด้วยเช่นกันนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับในส่วน Entrepreneurial Life Platform เนี่ย Unilever มีด้วยกัน 5 โมดูลนะครับในการ support ท่านในการทำธุรกิจของตัวท่านเองนะครับ 1. จะมีเรื่อง Health Beauty Solution นะครับคำว่า Health Beauty Solution เนี่ยเราไม่ใช่แค่ผลิตสินค้าออกมา เรามีโมเดลในการ support ในทุกๆมิติของการที่ทำให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับโมดูลที่ 2 Business Management Support นะครับวันนี้จะบอกว่าการ Management การ Support เนี่ยมันเป็นเรื่องที่โคตรยุ่งยากมากนะครับติดต่อกับลูกค้าการแพ็คของการทำสต็อกโอ้โหบริการหลังการขายและที่สำคัญบริหาร Big Data หลังบ้านเป็นเรื่องที่ปวดหัวมากๆ ตรงนี้ให้มืออาชีพอย่าง Unilever Life ดูแลให้นะครับส่วนที่ 3 ครับคือระบบ Payment ระบบผลตอบแทนนะครับเรามีระบบนี้ให้อย่างเต็มรูปแบบและเป็นระบบระดับโลกด้วยนะครับในส่วนที่ 4 คือ Unilever มีระบบ Coaching ครับเป็น Learning Roadmap ให้กับเราประสบความสำเร็จในทุกๆมิติครับทั้งเรื่องดิจิทัลทั้งเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาชีวิตในเรื่องเกี่ยวกับทักษะของการบริหารธุรกิจทั้งหมดแบบครบรูปแบบ และปิดท้ายครับคือ Smart Life Mobile 2 ครับเรามีแอปพลิเคชันที่จะ support ให้กับท่านนะครับนี่คือโอกาสระดับโลกที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ คนที่สนใจธุรกิจนี้สนใจแพลตฟอร์มนี้นะครับข่าวดีเรามีทีม support จาก Unilever Life ทีม support นี้นะครับผ่านการ training ผ่านการโค้ชจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Unilever นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำ digital marketing การทำยิง ad นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการ coaching อะไรต่างๆ มีครบทุกมิติครับแล้วเขาพร้อมจะ support ท่านครับหลังจากท่านเป็น Business Partner กับเราแล้วนะครับที่นี่จะมีห้องเรียนรู้ออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Facebook Marketing Line นะครับการยิง ad นะครับการทำ SEO นะครับการทำ Personal Branding นะครับการ Pitching อะไรต่างๆ เรามีสอนครบทุกมิติ อีกส่วนหนึ่งก็จะมีสอนในเรื่องของเรื่อง Health นะครับเรื่องสุขภาพ เรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการบริหารการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ เรามีครบทุกมิติ ท่านมา transform ตัวเองครับ แล้ววันนี้พอท่าน transform ตัวเอง จนท่านเก่งขึ้น ท่านมีศักยภาพมากขึ้น สุดท้ายครับ สิ่งที่ท่านจะได้ชีวิตท่านจะดีขึ้นครับ ชีวิตท่านจะประสบความสำเร็จง่ายกว่าครับ ชีวิตท่านจะมีไลฟ์สไตล์ที่ท่านสามารถเลือกได้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขออวยพรทุกคนนะครับ ใช้ชีวิตให้เต็ม max กับ Unilever Life ทุกคนครับ สวัสดีครับ